สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก เมื่อมีอาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมตราถ้วยทองสิคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์คิว คุณผู้ชมค่ะข้าวเนี่ยถือว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยนะคะและข้าวก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในการส่งออกด้วย
ค่ะ
ดังนั้นการที่เราจะสู้กับคู่แข่งได้นะคะ เมล็ดพันธุ์ต้องดีค่ะ กรมการข้าวหน่วยงานสำคัญที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกร นอกเหนือจากสนับสนุนส่งเสริม ให้เกษตรกรเนี่ยมีการรวมกลุ่มการเป็นแปลงใหญ่แล้ว การหาเมล็ดพันธุ์ดีมีคุณภาพ มาให้พี่น้องเกษตรกรได้ปลูก ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ จึงได้มีการนำเอานวัตกรรมเอาเทคโนโลยีมาพัฒนาคุณภาพของผลผลิตอย่างครบวงจรเลย ไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นการดำเนินงานซึ่งเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่ โดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อประหยัดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ซึ่งปัจจัยสำคัญในการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตที่จะไม่กล่าวถึงก็คงไม่ได้ นั่นคือเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี กรมการข้าวโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวลพบุรี เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีภารกิจที่สนับสนุนโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ช่วยให้ชุมชนและกลุ่มเกษตรกรชาวนา เกิดความเข้มแข็ง เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งขึ้น ก็เพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อใช้ในการปรับปรุงการเพิ่มผลผลิตข้าวทั่วประเทศ และกระจายเมล็ดข้าวพันธุ์ดี เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
สำหรับนาแปลงใหญ่ก็เป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญของกรมการข้าวนะคะ ที่ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวลพบุรีเองก็ รับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ เราทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะให้กับกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการทั้งในส่วนของการให้ความรู้ในการพัฒนากลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง การให้ความรู้ทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว การผลิตข้าวคุณภาพ ตลอดจนในเรื่องของการแปรรูปสินค้าหรือการใช้เทคโนโลยีเพื่อ ลดต้นทุนการผลิตหรือการเพิ่มผลผลิตค่ะ วัตถุประสงค์จริงๆของการมีนาแปลงใหญ่ขึ้นมานะคะ คือทางกรมการข้าวต้องการให้เกษตรกรที่เป็นพี่น้องชาวนานะคะ ได้มีการรวมตัวกันเพื่อทำหน้าที่ในการผลิตข้าวให้มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เมื่อเรารวมตัวการผลิตข้าวที่มีคุณภาพได้ เกษตรกรก็จะสามารถพัฒนา อาชีพให้ดีขึ้นนะคะ สามารถต่อรองกับ พ่อค้าคนกลางได้ดีขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาสู่การต่อยอดข้าวได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสำหรับในส่วนของเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ก็เป็นอีกปัจจัยการผลิตหนึ่งที่มีส่วนช่วยให้ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่ประสบผลสำเร็จได้เนื่องจากว่าเมล็ดพันธุ์ที่กรมการข้าวสนับสนุนไปเป็นปัจจัยการผลิตตั้งต้นเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพื่อให้เกษตรกรนำไป ผลิตขยายพันธุ์เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพแล้วก็กระจายในกลุ่มค่ะเพื่อให้สามารถผลิตข้าวที่มีคุณภาพได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวลพบุรี ได้กำหนดให้มีการควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์ในทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์อย่างเข้มงวด ตั้งแต่การผลิตในแปลงขยายพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ก่อนการจัดซื้อ เมล็ดพันธุ์ระหว่างการปรับปรุงสภาพเมล็ดพันธุ์ หลังปรับปรุงสภาพ จนถึงเมล็ดพันธุ์ดีที่อยู่ระหว่างการเก็บรักษาในโรงเก็บ
ขั้นตอนกระบวนการลงแปลงแล้วอะค่ะ เราก็ต้องมีการไปติดตามแปลงร่วมกับกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ ก็ดูในเรื่องของพันธุ์ปน การจัดการดูแลแปลง ในเรื่องของวัชพืชโรคความสม่ำเสมอของข้าวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการไปตรวจตัดสินแปลงอย่างเป็นทางการในระยะข้าว เก็บเกี่ยวก่อนเก็บเกี่ยวประมาณ 10 วันนะคะ ก็ถ้า เมล็ดพันธุ์ข้าวผ่านมาตรฐานนะแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ เราถึงจะให้เกษตรกรเก็บเกี่ยวเข้ามา ก่อนที่จะเทลงก็จะต้องมีการสุ่มตรวจสอบคุณภาพตรง เครื่องสุ่มอัตโนมัตินะคะ ก็สุ่มแล้วก็นำมาวิเคราะห์คุณภาพ ก็จะดูในเรื่องของข้าวแดงพันปนความงอกเป็นหลักเพื่อนำมาเป็นเกณฑ์ในการจัดซื้อข้าวค่ะ หลังจากที่ ข้าวผ่านมาตรฐานแล้วนะคะ เราก็ต้องมีการไปติดตามในส่วนของกระบวนการโรงงาน แต่ก่อนโรงงานจะรับข้าวเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจสอบโรงงานก่อนว่าเขามีความพร้อมไหม สภาพเขาสะอาดพร้อมในการที่จะรับเมล็ดข้าวพันธุ์อื่น หรือพันธุ์เดียวกันที่จะรับเข้ามาไหม พอข้าวเข้าถังอบอะค่ะ เราก็จะต้องไปตรวจสอบในเรื่องของความชื้น เราจะอบข้าวความชื้นไม่เกิน 12 เพื่อที่เราจะคลุกยาแล้วความชื้นไม่เกิน 14 เราจะต้องไปดูในส่วนหลังปรับปรุง เพื่อจะดูว่าคุณภาพข้าวในทุกขั้นตอนเนี่ยมีขั้นตอนไหนที่ไม่ผ่านมาตรฐานไหม แนวโน้มในการพบพันธุ์ปนหรือข้าวแดงของข้าวเราเป็นยังไงค่ะ แล้วต่อไปแล้วข้าวก็จะเข้าโรงเก็บ เราก็มีหน้าที่ในการที่จะต้องไปสุ่ม เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บรักษา ดูความงอกแล้วก็ความแข็งแรงของข้าว ก็จะต้องสุ่มตรวจทุกเดือนทุกต้นเดือนนะคะ
สำหรับเกษตรกรที่รวมกลุ่มกันเป็นนาแปลงใหญ่นั้น เมล็ดพันธุ์ข้าวไม่เพียงเป็นปัจจัยผลิตที่สำคัญ หากยังเป็นปัจจัยที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มคุณภาพให้ผลผลิตอีกด้วย โดยคุณสมบัติของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี ควรเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ มีขนาดเต็มเมล็ด มีความบริสุทธิ์ ตรงตามพันธุ์ ไม่มีเมล็ดข้าวพันธุ์อื่น หรือเมล็ดวัชพืชมาปน นอกจากนั้นเมล็ดต้องมีความงอกดี ซึ่งตามมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี จะต้องมีความงอกไม่ต่ำกว่า 80%
ลดต้นทุนเป็นหลัก เนื่องจากว่าลดการใช้ปุ๋ยใช้ยา แล้วก็เพิ่มผลผลิตเรื่องของคุณภาพข้าวจะต้องได้มาตรฐานผ่านอย่างน้อยก็คือผ่านมาตรฐาน GAP GAP เมล็ดพันธุ์หรือ GAP ข้าวบริโภคอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เขาสามารถต่อยอดได้ต่อก็คือการแพ็คบรรจุจำหน่ายในแบรนด์ตัวเอง
เดิมทีบรรพบุรุษก็ทำนาสืบเนื่องกันมาก็จะใช้เมล็ดพันธุ์ในกรณีที่เก็บไว้เองนะฮะการเก็บไว้เองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ ในการทำการเกษตรที่มันมีความมั่นคงและยั่งยืนได้เพราะว่าถ้าไม่มีการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์หรือคัดเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้ผลผลิตดีได้ด้วยกรมการข้าวเนี่ยได้มาส่งเสริมให้ความรู้ให้องค์ความรู้กับเกษตรกรเรื่องการใช้เมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้องเนี่ยนะฮะแล้วก็ใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพเชื่อถือได้เนี่ย มันก็ส่งผลให้กับ ตัวเกษตรกรเองหนึ่งมีการใช้เมล็ดพันธุ์อัตราเมล็ดพันธุ์ต่อไร่ลดลงนะฮะสองในการดูแลและรักษาต้นข้าวนะฮะในแปลงนาเนี่ยก็สามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้นเนื่องจาก เมล็ดพันธุ์ที่เรา ได้รับการสนับสนุนมาหรือ บางครั้งเกษตรกรก็ทำเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เองโดยยึดหลัก องค์ความรู้ของกรมการข้าวที่มาให้ไว้นะฮะว่าเมล็ดพันธุ์หนึ่งจะต้อง มีคุณภาพและเชื่อถือได้ครับ
จะเห็นได้ว่ากว่าที่เกษตรกรทั่วไปหรือกลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่จะได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพไปใช้เพาะปลูกนั้นตลอดกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์สิ่งสำคัญมากที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั่วประเทศคำนึงถึงคือการควบคุมคุณภาพเพื่อจะทำให้เกิดความมั่นใจว่าเมล็ดพันธุ์ที่ผลิตมีคุณภาพดีตามมาตรฐานที่กำหนดรวมทั้งเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้แก่เกษตรกรและลูกค้าว่าได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดีไปเพาะปลูกเพื่อเกษตรกรจะได้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของตนเองลดต้นทุนการผลิตผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นทำให้ชุมชนและกลุ่มมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้
และก่อนจากกันวันนี้นะคะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะการเลือกทานอาหารเป็นสิ่งสำคัญมากในปัจจุบันดังนั้นนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้ออกมารับรองคุณภาพของสินค้าเกษตรและอาหารภายใต้เครื่องหมาย Q ค่ะที่บ่งบอกถึงคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้าตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงมือผู้บริโภคอย่าลืมนะคะรักชีวิตคิดถึง Q ค่ะ
วันนี้วันศุกร์แล้วเก็บกระเป๋านะคะ ไปรับลมหนาวและไปชมดอกไม้สวยๆของงานเชียงรายดอกไม้งามกันดีกว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายแล้วที่เขาจะจัดแสดงนะคะ
ค่ะ
ชมฟรีแล้วก็มีโอ้โหดอกไม้มากมายหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เป็นดอกไม้ของเมืองหนาวบานสะพรั่งรอรับคุณผู้ชมพร้อมด้วยประติมากรรมดอกไม้ต่างๆ ที่สวนตุงและโคมของเทศบาลนครเชียงรายอยู่ที่ถนนธนาลัย ย้ำนะคะ มีให้ชมจนถึงวันที่ 9 มกราคม 2565 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมกันได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 นาฬิกาทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุกกับมวยพร้อมด้วยทีมงานฟาร์มชนะทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆรัฐบาลเนี่ยนะครับให้ความสนใจที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเมื่อส่งเสริมไปยังพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่เราให้ความรู้เขาให้โอกาสเขาในการที่จะปลูกนะครับแล้วก็เสริมสร้างมาตรการให้ทุนนะครับแต่ทำนองเดียวกันเนี่ยนะครับโซ่ข้อกลางในการที่จะนำสินค้าเกษตรเหล่านี้เนี่ยไปสู่ผู้บริโภคเนี่ยอย่างมั่นคงเนี่ยจะเป็นปัญหาหลักนะครับฉะนั้นเทศบาลนครเชียงรายเนี่ยพยายามจะปรับแนวคิดแนวทางในการที่จะร่วมมือกับพี่น้องชุมชนเนี่ยนะครับในการจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมาก็ดี แล้วก็เป็นแหล่งหน่วยกลางนะครับมีพื้นที่กลางเนี่ยแล้วเราร่วมสัญญากับพี่น้องประชาชนในจำนวนหนึ่งนะครับว่าให้ปลูกพืชผลอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยเทศบาลพร้อมจะรองรับ